เขตอำเภอวานอน
ติดชายแดนพังโคนซื่อๆ
ใช่ก็หลอกผม
เพลง จังบรรยากาศดีขนาด
สองหอมเรื่องบ่ นี่จักนอนได้ยังบ่ แล้วกลับมาแล้วเมื่อเมื่ออีก
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ตรงกับวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ เอ่อคนอีสานก็เลยถือโอกาสมายามพี่น้อง อยู่อำเภอวานอนจังหวัดสกลนครนะครับ จาก ขอนแก่นมาก็ไกลไกลดอกประมาณเกือบสี่ร้อยกิโลนะครับ อืม เอ่อพอมาพี่น้องเพิ่นก็ดีดีนะครับเพิ่นลาบเป็ดสู่กินนะครับตอนนี้ก็กำลังกำลังเฮ็ดอยู่นะครับย้านพี่น้องบ่ได้กินเนาะ ย้านพี่น้องบ่ได้กิน ตอนนี้กำลังลาบเป็ด เอาหยังใส่แน่เนาะนี่เนาะ
กำลังคั่นบักนาวครับ
อืมเอา
คั้นบักนาว
คั้นบักนาว
เพื่อที่คั้นน้ำคาวมันออก
เออนั่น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 
คั้นน้ำคาวออกแล้วเราก็
เอาไป
ไปรวนใหม่
ไปรวนไหม้
โอ
มาปรุง
เมนูนี่เฮ็ดยากเด้นี่
ครับ
ยากแต่ลกขนครับเฮ็ดเป็ด
ยากแต่ลกคน
ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยได้กินบ่ค่อยได้กินนะครับ คันบ่สำคัญอีหลีเนี่ยบ่ได้กินนะครับ อืม เป็ดตัวเดียวเด้นี่ ได้ทั้งลาบได้ทั้งต้ม ได้ทั้งปิ้งได้ทั้งย่าง
ยักยังบ่หนึ่งเขาอยู่
ทางคุณคือมืดแท้ล่ะ
เอาเปิดบ้างมันเหมือนว่าไปไฟบ่ถึง
อืม
พอก็ย่างแหครับตัวนี้
อืมแจะเบิ่ง
เจ้า
<laughs> เอ้าเขาเอิ้นหยังซั่นน่ะบ้านเจ้าเอิ้นหยังซั่น
กะแจ๊เบิ่งเหรอ
แจะเบิ่ง <laughs> ซิมซิมซิมบ่ทันได้เดี๋ยวมันดิบอยู่เนาะมันดิบอยู่
แจ๊เบิ่ง
เออเอา
เรื่องขั้นเล็กนะวะ
โอ้ยฝนก็สิตก
เอาน้ำเอาน้ำร้อนลวกนะ
ฮะ เอาทางนี้เด้
มาเอาผลมานำ
<laughs> บ่าว่าได้ป่ะกำลังย่างนี่
กำลังย่างครับ
อันนี้
ย่างครับย่างครับ
ปิ้งปีกมัน
โอ้ยบ่เห็นหงซ้ำ อันนี้กำลังปิ้งปีกเนาะ ค่ำมืด ค่ำก็สิค่ำทั้งนี้ก็ต้มนะครับ
ใช่หรอครับเราปะเนี่ย ถามอะไรเราปะ
ถามเอาน้ำ
ยังทันได้ใส่
เอาน้ำตีลวก
น้ำร้อนลวกใส่เข้าไป
อืม
เสียงฝน
<laughs>
มากับฝนนี่กินมากับฝน
เอาฝนมานำเนาะ หืมตกแล้วติ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
มันห่มอยู่ มันห่มอยู่
เอาเอาเอา
เสียบได้นี่
อืม
เสียบ
มันบ่ตกคอยเด่น
อืม
เอาพี่น้องท่านนั้นมาล่ะผู้ใดนั่นไปถามท่าน
ได้ล่ะ
สัมภาษณ์แน่พี่น้องนะ
สัมภาษณ์ก็
เอาแน่นาไม่
<laughs>
มาจะใส่นั่น เพิ่นนั่น
โอ้ยไปเบิ่งไก่บ่ได้ครับพี่น้องฝนตก
พี่น้องแม่ครัวดอก
พี่น้องแม่ครัวติ
ครับ
นั่น
อันนี้เอา
พี่น้องแม่ครัวจกทงปู่เว้ย
น้ำห้อนใส่ด้วย
โอ้ยคันโฮมก็มานำ คันโฮมต่อม
เอาน้ำห้อนใส่หนามันซะก่อน
ไม่ว่าอันใบตะไคร้ไม่ว่าอะไรกัน
เอามาคือลี่แท้ทั้งนั้น
เหลือหยังอีกบัดนี้
กิ่งปีกมันเนาะ
อืมอืม ล่มก็ล่มแล้วเด้เนาะ
พ่อพ่อ
อืม
ปล่อยมันหนาวอยู่นั่นน่ะ
เลือดแปลงเนี่ยมันต้องขั้นเลือดมาเดี๋ยวเอาเอา
อืมมืดแต่เนาะบัดนี้เอาเอาเอา
นี่ไม่ได้ให้เลือดแปลง
เลือดแปลงเป็ดบัดนี้
อืม
ใส่เกลือ
มืดเลยมืดเลย
น้ำอุ่น
เฮ็ดจั่งใดบัดเอา เพิ่นสิเอา อันนี้มันหยังเกาะตะไคร้ติมาตีเลือดซะก่อน
ใบตะไคร้ครับ มาคั้นเลือด
เอามาคั้นเลือดให้มันแตก
คั้นเลือดให้มันแตกให้มันละเอียด
บ่เห็นหงซะแหมบัดนี้เนาะเริ่มมืดแล้ว
นี่ไอ้
<laughs> อืม กุ๊กนี่ก็ฝีมือครับ ถามนะเฮ็ดหลายเทื่อไปนี่
เท่าไรเท่าละครับ
โอ้เฮ็ดหลายเทื่อแล้วเนาะ
เป็นประจำ
เฮ็ดเป็นประจำ
มีมีมีลาบเป็ดที่ไหนมีเธอที่นั่น
<laughs> เอาแม่ครัวก็ยิ้มดีดีนะ
เอายิ้มมาได้มันสิให้
ฮะ <laughs>
บ่ยิ้มบ่ได้ได้แม่กล้วย
ทำหน้าก็บ่เห็นคักซ้ำดอก <laughs> มันมืด มันมืด มันมืดอ่ะ
มันมืด
<laughs> ได้ยินแต่เสียงเก่าแหละ โอ้มื้อนี้มื้อนี้มีหมอลำนำเด้หมอลำก่อนซิ่งหมอลำสุนทรที่ว่าฝนตกก็เลยสิดีเพิ่นนั่นแหละ
นี่แล้วเมื่อบ้าน
ได้เลิกไว
เมื่อบ้านพอเราครับมีบุญมีหยัง
เออ
เอารถสามคนแค้นรถ
<laughs> มักแต่ดนตรีเนาะเจ้าอย่าสิทธิ์มาใส่ข่อยเด้อต่อไปต้องเฮ็ดเถิบออกมาแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาใส่ใส่บัด
<laughs> กาไว้นี่ก่อนล่ะครับ
เอาไว้นี่ก่อนเอา
แต่ละแม่ครัว
แม่ครัว
เอาเนื้อไปร่วนได้บ้านนี่
ล้วนใส่แล้วบัดนี้ฝนตกแล้ว
เอาไปทอดใช้นี่ร่วนใช้นี่
ก็สิร่วมข้างนอกเลยตัว
เอาแก๊สบ่มีติ
แก๊สแก๊สหุงข้าวอยู่เดี๋ยวจะข้าว
ยกเตาไปก็ได้เดี๋ยวยกเตาไป
อืมเอาเกลือใส่แหน่จักหน่อยหาแต่แซ่บอันนี้ต้มเป็ดครับนี่ต้มเป็ด
ขามันบ่เอา
พวกหัวพวกกระดูกพวกขามันเอามาต้มนะครับสิได้ทั้งต้มทั้งลาบนะมื้อนี้
น้ำมันแห้งแล้วเปิดมา
มื้อนี้เมนูอาหารแซ่บครับมื้อนี้แซ่บจั่งใดก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบเป็ดติบ่เปื่อยง่ายแล้ว
น้ำมันแห้งซะก่อนมันแห้งแล้วครับต้องเปิดอีกพอดี
เอาอีกจักหน่อยพ่อครัวเพิ่นก็สิคือสิเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้คนอีสานก็สิขอลาพาจากพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ